สวัสดีครับวัยรุ่น กูแดกที่อะไรวะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นชุดๆนะครับ เป็นชุดๆเป็นชุดๆเฮ้ยเขาแจกเยอะๆนะ ถ้าเกมปิดนี่ก็เสียใจอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่า กูเล่นเยอะเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> กูเล่นเยอะแค่นั้นเองไอ้จริง ไอ้ตัวนี้กูไม่น่าได้ ไม่เป็นไรนะตัวเราต้องเล่นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ มอเตอร์ไซค์ก็เยอะเยอะนะครับขออภัยแต่ละวันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
かわいい子猫ちゃんは爪を隠すのよ。
มอเตอร์ไซค์นี่45ทั้งวันเลย โอ้มันขี่แรงวะ มอเตอร์ไซค์เหี้ยนี่แม่งเอามาเตะอยู่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ รุนแรงกันไปบางที ขอไปครับคุณผู้ชม กูเกลียดเด็กแว้นมากเอาจริงนะ กูเห็นอยู่แบบต่อยแม่งสักหมัด
今日のあたしってばほんといい子ちゃんなんだから。
ใครเป็นเด็กแว้นนี่อย่ามาคุยกับกูเลยแม่งไปตายเข้าไปเลย อันนี้พูดจริง เกลียดมาก น่ารำคาญเหี้ย ทั้งวันเลย ไม่มีใครชอบนะเด็กแว้นไหนเหี้ย มึงไปบิด <laughs> เวน เสียงดังนะวิทยะ เราไปบิดรถ แถวที่มีคนเยอะๆดูดิเหี้ย แถวที่มีนักเลงเยอะๆล่ะ ไปบึ้นไปตัดรอบอะมึงตายหมดเลย <laughs> เพราะงั้นแหละมันถึงอันตรายครับ เพราะงั้นแหละเด็กแว้นมันถึงอันตรายนะครับ
かわいい子猫ちゃんは爪を隠すのよ。
เด็กแว้น มันอันตราย อาชีพหาส้นตีนนะเนี่ย ไอ้บอลหาส้นตีนไม่ใช่อาชีพ <laughs> บอลหาส้นตีนนะไม่ใช่อาชีพนะ เด็กแว้นเนี่ย บอลหาส้นตีน
<laughs> あたしに何か用？
โคตรยั่วว่ะ โคตรยั่ว คือเขาเรียกว่าโคตรยั่ว ยังไม่ได้ด่านใหม่นะ มันจะกูจะได้ไหมเนี่ย
ああ、肩こった。
ตัวนี้ก็ถือว่าแหลมครับตัวนี้
そんなに私とおしゃべりがしたいの？
นางเป็นประเภทไหนวะ เป็นประเภทคอนไหม ถ้าเป็นประเภทคอน เป็นประเภทกระดาษ โอเค กระดาษ กระดาษ กระดาษน่าจะสู้คอนไม่ได้ว่ะ ต้องเล่นไอ้ด่านนี้แล้วกัน สู้ไม่ได้ก็ถือว่า ถูๆได้ไถไปแล้วกัน อยู่ไหนวะคนสวย อยู่ไหนเนี่ยอยู่เนี่ย โอเคเริ่มมาเลย นางในฝันที่ฉันเปลอ อยู่ตรงนี้ เหมือนที่ในฝัน อันตราย อันตราย ก็รู้ตัวดี หัวใจปลี
これは報酬を得るための仕事よ。
ไฟ มันบัน นางในฝันที่ฉันเจอ อยู่ตรงนี้ เหมือนที่ในฝัน โซล่า เยอะล่ะ ฮ่า เฮ้ยน้องตีแรงว่ะ ตีแรงมากเฮ้ย
この日傘ちゃんと受け取ってよ。
เป็นยังไงนะไอหมูตอนโซล่า หมูตอนสามพัน โซล่า เอ้ย ไอหมูตอน หมูตอน หมูตอน แม้ได้เปีย หัวใจเปีย ฉันไว้วัน โซล่า เฮ้ยโอ้โหหลบสวย เอ้ยสาดน้ำ โอล่า เอ้ยชา
私を雇ったのは正解だったでしょ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับนะก็ ที่เหลือก็เป็นชุดนะครับมันจะแจกชุด พรุ่งนี้คงไม่ได้เล่นไอ้น้องคนนี้เราเล่นแล้ว ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยกูไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันเปิดไม่ได้เลย เพชรแม่งตั้งหลักแสนไม่ได้ส้นตีนเลย คือกูสงสัยแล้วว่าไอ้ตู้เฮียนี่มันมีไอ้ตัวนี้ไหม <laughs> กูเปิดตู้นี้มึงก็ไม่มีมันคืออะไรยังไงวะ ไอ้เลทตัวนี้มันสูงกว่านะครับ12เห็นไหม ทำไมกูเปิดไม่ได้วะเป็นตั้งแสนไม่ได้เลยอะ ช่างแม่ง ไม่ได้กูไม่เล่นเท่านั้นแหละ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมเลยนะครับ